ท้องฟ้าสีเทาหม่นคลุมเมืองไว้บรรยากาศหนาวเหน็บลมเย็นพัดกระทบใบหน้าของชายเจ้าของร้านเบเกอรี่กลิ่นหอมของขนมปังใหม่ลอยออกมาจากประตูร้านที่เปิดแง้มเสียงท้องร้องแผ่วเบาดังมาจากด้านนอก เขาหยุดมือจากการจัดขนมปังแล้วชะโงกหน้ามองออกไปผ่านกระจกฝ้าเต็มไปด้วยละอองไอน้ำ เด็กสี่คนยืนกอดอกอยู่ริมถนนผ้าขาดรุ่งริ่งห้อมร่างเล็กของพวกเขาตากลมโตกะพริบถี่ด้วยความหนาวหนึ่งในนั้นเด็กหญิงตัวเล็กที่สุดกำลังจ้องมองขนมปังในตู้กระจกริมฝีปากแห้งแตกขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายเจ้าของร้านขมวดคิ้วเดินไปที่ประตูเขาก้าวออกไป พวกหนูมายืนทำอะไรตรงนี้ น้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความสงสัย เด็กชายคนโตหัวกระเซาะกระเซิงดวงตาฝ้าฟางเหมือนไม่ได้หลับมาหลายคืนเขาอ้าปากจะตอบแต่กลับปิดมันลงราวกับลังเล เด็กหญิงตัวเล็กชี้ไปที่ตู้กระจก ขนมปัง เธอพูดแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ชายเจ้าของร้านเผลอกลืนน้ำลายเขารู้สึกถึงบางอย่างที่บีบรัดหน้าอก หนูหิวเหรอ เขาถาม เด็กๆพยักหน้าแทบจะพร้อมกัน ชายชราหันกลับไปในร้านตั้งใจจะหยิบขนมปังมาให้แต่ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง มันไม่ใช่เสียงของเด็ก ฮ่าฮ่า เขาหันขวับกลับมา เด็กชายคนโตแสยะยิ้มดวงตาของเขาว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด ขอบคุณนะครับ เขาพูดช้าๆเสียงเย็นเยียบ จากนั้นเด็กหญิงตัวเล็กก้าวเข้ามาใกล้ มือของเธอซีดขาวเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ชายเจ้าของร้านก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว ลมหายใจของเขาสะดุด กลิ่นขนมปังอบใหม่ที่เคยหอมหวาน ตอนนี้กลับมีกลิ่นบางอย่างเจือปน กลิ่นที่ทำให้กระเพาะของเขาหดเกร็ง ชายเจ้าของร้านยืนนิ่งลำคอแห้งผากร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็งเด็กหญิงตัวเล็กขยับเข้ามาใกล้อีกมือซีดขาวของเธอยื่นออกมานิ้วเรียวเล็กแต่กลับดูเย็นเยียบผิดปกติ ดวงตาของเขากวาดมองเด็กทั้งสี่อีกครั้งบางอย่างไม่ถูกต้อง เสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งของพวกเขาไม่ได้เพียงแค่เก่า มันเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ หยดน้ำสีคล้ำซึมลงมาตามชายเสื้อของเด็กชายคนโตเขายังยืนยิ้มริมฝีปากขยับช้า ฮ่าฮ่า ขนมปังอร่อยจังเลยนะครับ ชายเจ้าของร้านขมวดคิ้ว หนูยังไม่ได้กินสักคำ เสียงของเขาแทบไม่ดังออกมา เด็กหญิงตัวเล็กเงยหน้าขึ้นดวงตาเธอไม่มีแววสะท้อนแสงไฟของร้าน แต่เราเคยกินแล้ว เธอพึมพำ ลมหายใจของเขาติดขัดใจเต้นแรง กลิ่นที่เจือปนอยู่ในอากาศ ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันคืออะไร กลิ่นเหม็นสาบของดินเปียก กลิ่นของน้ำที่นิ่งนานจนเริ่มบูดเน่า ภาพในหัวเขาหมุนวูบ แม่น้ำ เด็กสี่คน ข่าวหน้าหนึ่งเมื่อ3 วันก่อน พบศพเด็กจมน้ำ4 รายยังไม่ทราบสาเหตุ ร่างของชายเจ้าของร้านเย็นเฉียบขนลุกชันไปทั้งตัว เด็กชายคนโตก้าวเข้ามาใกล้กระซิบเสียงเบา เราหนาวมากเลยครับ เสียงนั้นแหบพร่า เหมือนเสียงที่ลอดออกมาจากใต้ผืนน้ำ หัวใจของชายเจ้าของร้านเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกจากอกมือของเขาเย็นเฉียบเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือขาทั้งสองข้างสั่นไหวแต่กลับขยับไม่ได้ เด็กชายคนโตยืนอยู่ตรงหน้าเขาดวงตาว่างเปล่าแต่กลับเหมือนมีบางอย่างจ้องมองทะลุเข้ามาในจิตใจของเขา ช่วยเราหน่อย เสียงนั้นเบาหวิวแต่ก้องสะท้อนไปทั่วในหัวของเขา ชายเจ้าของร้านกลืนน้ำลายแขนขนลุกชันไปทั้งร่างเขาพยายามบังคับตัวเองให้หันกลับไปในร้านอยากหนีเข้าไปข้างในปิดประตูล็อกกลอนซ่อนตัวจากภาพตรงหน้า แต่เสียงฝีเท้ากลับดังขึ้น เด็กหญิงตัวเล็กเดินเข้ามาใกล้ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเงาของเธอทอดยาวใต้แสงไฟจากร้านเบเกอรี่แต่มันบิดเบี้ยวผิดรูป เราหนาว เธอเอื้อมมือมาจับแขนของเขา เย็นเฉียบ เหมือนมือของคนที่จมน้ำตาย ชายเจ้าของร้านสะดุ้งสุดตัวรีบสะบัดมือออกโดยไม่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดเขาถอยหลังไป2-3 ก้าวดวงตากวาดมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ถนนว่างเปล่าไม่มีใครเดินผ่าน ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงผู้คน เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เด็กทั้งสี่ขยับเข้ามาใกล้อีก ดวงตาของพวกเขาเป็นสีดำสนิท แววตาว่างเปล่า เหมือนหลุมลึกที่ไร้ก้นบึ้ง ชายเจ้าของร้านอยากจะกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ และทันใดนั้น เด็กหญิงตัวเล็กก็ยิ้ม ริมฝีปากของเธอแย้มออกกว้างขึ้น กว้างขึ้น ผิดธรรมชาติ พี่ชาย เสียงแหบพร่ากระซิบข้างหู ช่วยเราหน่อยสิ ร่างของชายเจ้าของร้านแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นสมองของเขากรีดร้องให้วิ่งหนีแต่ขากลับหนักราวกับถูกพันธนาการด้วยโซ่ล่องหนัก เด็กหญิงตัวเล็กยังคงยิ้มยิ้มกว้างจนมุมปากฉีกลึกไปถึงแก้ม เธอเอียงศีรษะช้าๆดวงตาว่างเปล่านั้นจับจ้องตรงมาที่เขา ช่วยเราหน่อย เสียงกระซิบเย็นเยียบลอดออกมาจากริมฝีปากที่ไม่ควรเปิดกว้างได้ขนาดนั้น ชายเจ้าของร้านหอบหายใจหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงเขาพยายามกระพริบตาทีๆหวังว่าสิ่งที่เห็นอยู่จะเป็นเพียงภาพหลอน แต่พวกเด็กๆยังคงยืนอยู่ตรงนั้น มือซีดขาวของเด็กหญิงตัวเล็กยกขึ้นช้าๆปลายนิ้วของเธอแตะลงบนเสื้อของเขา เย็น เย็นเหมือนน้ำแข็ง เย็นเหมือน เรากำลังจม เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศทาง ลมหายใจของเขาชะงัก ในหูเริ่มได้ยินเสียงน้ำไหล เสียงฟองอากาศปุดๆเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ภาพในหัวของเขาพลันพร่ามัว น้ำ สีดำสนิท ลึก เย็น มือเล็กๆเอื้อมมาหาเขาจากความมืด เขาสูดหายใจเฮือกสะบัดตัวออกอย่างแรงถอยหลังไปจนชนกับประตูร้าน และทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของถนน เสียงฝีเท้าหนัก ฮ่าฮ่า เสียงผู้คน ชายเจ้าของร้านเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว เขาหันขวับกลับไปมองเด็กทั้งสี่ แต่พวกเขา หายไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าหน้าร้านของเขา และเงาที่สะท้อนอยู่บนกระจกตู้เบเกอรี่ เงาของเด็กสี่คนที่ควรจะไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น หัวใจของชายเจ้าของร้านเต้นโครมครามในอกลมหายใจหอบถี่มือเย็นเฉียบกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือเขาจ้องมองกระจกตู้เบเกอรี่ตรงหน้า ในนั้น เงาของเด็กทั้งสี่ยังคงยืนอยู่ แม้ว่าตัวพวกเขาจะหายไปแล้วจากถนน เงาพวกนั้นไม่ขยับ แต่ดวงตาสีดำสนิทกลับสะท้อนอยู่ในกระจกจ้องมองเขาเหมือนยังคงอยู่ตรงนั้น ชายเจ้าของร้านหายใจติดขัดสมองปั่นป่วนเขาถอยหลังไปชนกับชั้นวางขนมเสียงถาดโลหะร่วงกระทบพื้นดังสนั่น แกรง เขาสะดุ้งสุดตัวรีบหันขวับไปมองรอบๆร้าน เงียบ ไม่มีใครอยู่ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม กลิ่นขนมปังอบใหม่ยังคงลอยอยู่ในอากาศ แต่ตอนนี้ มันปะปนไปด้วยกลิ่นดินเปียก กลิ่นน้ำเน่าเหมือนซากอะไรบางอย่างที่จมอยู่ใต้แม่น้ำ เขาหายใจลึกพยายามควบคุมสติรีบเดินไปที่ประตูคว้ากลอนหมายจะล็อกมันไว้ แต่แล้ว นิ้วของเขาหยุดชะงัก กระจกบานหน้าของร้านสะท้อนภาพถนนด้านนอก และที่ตรงนั้น เด็กหญิงตัวเล็กยืนอยู่หน้าร้านอีกครั้ง มือซีดขาวแนบลงบนกระจก ดวงตากลวงโบจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากของเธอขยับ ไม่มีเสียงลอดออกมา แต่เขาอ่านคำพูดของเธอออกได้ชัดเจน อย่าทิ้งเราไว้ที่นั่น คอของชายเจ้าของร้านแห้งผากเขาถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงน้ำหยด แหม่ แหม่ เหมือนมีบางอย่างเปียกชุ่มยืนอยู่ข้างหลังเขาแหม่ แหม่ เสียงน้ำหยดดังต่อเนื่องขณะที่ชายเจ้าของร้านเบเกอรี่ยืนนิ่งราวกับรูปปั้นใจเต้นระรัวจนแทบจะระเบิดออกจากอกลมหายใจของเขาขาดห้วงหูอื้อไปหมด แต่เขารู้ บางอย่างอยู่ข้างหลังเขา เปียกชุ่ม เย็นเฉียบ เขาพยายามบังคับตัวเองไม่ให้หันกลับไปแต่มือของเขาสั่นจนเกือบจับลูกบิดประตูไม่อยู่กระจกหน้าร้านยังสะท้อนภาพของเด็กหญิงตัวเล็กที่ยืนอยู่นอกร้าน มือซีดขาวของเธอแนบกับกระจกดวงตาสีดำสนิทยังคงจับจ้องมาที่เขา และริมฝีปากที่แห้งแตกก็ค่อยๆขยับอีกครั้ง ช่วยเราด้วย เสียงกระซิบนั้นไม่ได้มาจากเธอเพียงคนเดียวแต่มันดังก้องไปทั่วร้านราวกับมีเงาไร้ตัวตนมากมายแอบซ่อนอยู่ในทุกมุมทุกซอกทุกมุมทุกเงาสะท้อนทุกสายลมที่ลอดผ่าน ชายเจ้าของร้านหายใจไม่ออกแล้ว เขาค่อยๆขยับมือจับลูกบิดประตูหวังจะหนีออกไปจากที่นี่แต่ทันใดนั้น ข้อมือของเขาถูกคว้าไว้จากข้างหลัง เย็นเยียบ เหมือนมือของคนที่จมน้ำตายไปแล้ว ชายเจ้าของร้านสะดุ้งเฮือกกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงเขาหันขวับไปตามสัญชาตญาณ แล้วก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความสยดสยอง เบื้องหลังเขา เด็กทั้งสี่คนยืนเรียงกันในร้านขาดน้ำหยดติ๋งๆลงบนพื้นร่างกายของพวกเขาซีดขาวเหมือนไร้เลือดเสื้อผ้ายังคงเปียกโชกลมหายใจของพวกเขาไม่ปรากฏแม้แต่น้อย เด็กหญิงตัวเล็กยืนอยู่ตรงกลางเธอเป็นคนที่จับข้อมือของเขาไว้ดวงตาสีดำสนิทของเธอไร้แววแห่งชีวิต เราหนาว เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบาแต่ดังชัดเจนเหมือนเสียงสะท้อนในหัวของเขา มือของเธอ กำลังออกแรงดึงเขาเข้าหา ชายเจ้าของร้านพยายามสะบัดแขนออกแต่แรงของเธอแน่นราวกับถูกโซ่ตรึงไว้หัวใจของเขาเต้นกระหน่ำด้วยความหวาดกลัวสมองของเขาตะโกนให้หนีแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็ง เด็กชายคนโตขยับเข้าใกล้เสียงฝีเท้าของเขาไม่ดังเลยแม้แต่นิด พี่ชาย เสียงนั้นเย็นเยียบ เหมือนน้ำที่ลึกจนไร้แสง พี่รู้ใช่ไหมว่าทำไมเรามาอยู่ที่นี่ ชายเจ้าของร้านหอบหายใจหนักเขาส่ายหน้ารัว ฮ่าฮ่า ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นใคร ดวงตาของเด็กชายแคบลงเล็กน้อยก่อนที่ริมฝีปากจะขยับขึ้นเป็นรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ไม่จริงหรอก ชายเจ้าของร้านตัวแข็งทื่อ ภาพในหัวของเขาวูบไหวเหมือนกระจกแตกร้าว จากความมืดมิด มีภาพหนึ่งลอยเข้ามาในจิตใจของเขา แม่น้ำกลางดึก เด็กสี่คนกำลังร้องไห้ เขายืนอยู่ตรงนั้น หัวใจของเขาร่วงวูบภาพในอดีตพุ่งเข้าใส่สมองของเขาราวกับมีใครฉายซ้ำให้ดูชัด ฮ่าฮ่า คืนฝนตกหนักเมื่อ3 วันก่อน เขากำลังกลับบ้านหลังปิดร้านขับรถผ่านสะพานที่ทอดข้ามแม่น้ำเห็นเด็กสี่คนยืนตัวสั่นอยู่ริมถนนเปียกปอนไปทั้งตัว เด็กหญิงตัวเล็กที่สุดเป็นคนเดียวที่หันมามองเขา ช่วยพวกเราด้วย เสียงเล็กๆนั่นลอดผ่านสายฝน เขาจอดรถแต่ลังเล ฉันช่วยไม่ได้เขาพึมพำเบา ฮ่าฮ่า ฉันไม่อยากมีปัญหา ฝนตกหนักขึ้นลมพัดแรงเด็กๆยังคงยืนตัวสั่นเสียงสะอื้นของพวกเขาถูกกลบด้วยเสียงฝน แล้ววินาทีนั้น สะพานลื่น เด็กหญิงตัวเล็กลื่นไถลมือเล็กๆเอื้อมมาหาเขาร้องขอให้ช่วยดึงขึ้นมา แต่เขายืนนิ่ง ไม่ได้ขยับ เขากลัว กลัวว่าจะถูกเข้าใจผิดกลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผลักเด็กลงน้ำ ดังนั้น เขาจึงถอยหลัง ปล่อยให้เด็กทั้งสี่ตกลงไปในแม่น้ำที่มืดสนิท เสียงน้ำกระเพื่อมเสียงร้องสุดท้ายของเด็กๆค่อยๆจมหายไป เขาหันหลังกลับรีบขับรถออกไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หัวใจของชายเจ้าของร้านเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอกสมองของเขาว่างเปล่าร่างกายสั่นเทาเมื่อภาพอดีตผุดขึ้นมาชัดเจน เขาคือคนที่ทอดทิ้งพวกเขา เขาคือคนที่ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย ดวงตาของเด็กหญิงตัวเล็กสั่นระริกก่อนที่เธอจะค่อยๆเอื้อมมือออกมาอีกครั้ง พี่ชาย เสียงนั้นดังขึ้น คราวนี้พี่จะช่วยพวกเราไหม น้ำตาของชายเจ้าของร้านไหลรินโดยไม่รู้ตัวร่างกายของเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัว เขาไม่มีทางหนีจากสิ่งที่เขาก่อขึ้นอีกแล้ว มือของเด็กหญิงค่อยๆวางลงบนนอกของเขา เย็นเยียบ หัวใจของเขาเต้นช้าลง ภาพรอบตัวเริ่มมืดลง เสียงกระซิบของเด็กๆยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกอย่างก็เงียบลง วันต่อมา ชาวบ้านพบร่างของชายเจ้าของร้านนั่งพิงอยู่หน้าประตูร้านเบเกอรี่ดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้ชีวิตใบหน้ายังเปื้อนคราบน้ำตา และที่พื้นข้างตัวเขา มีรอยเท้าเปียกชื้นของเด็กสี่คนทอดยาวออกไป ไปทางแม่น้ำ